สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาข้าวอายุ สิบหก วันนะครับ ก็เมื่อวานซ่อมข้าวบ้างแล้วนะครับ อ่านี่ครับ ซ่อมข้าวมั่งนะครับ ที่ว่าเป็นหม่อมๆใหญ่ๆเพราะว่าอ่ารถรถเกี่ยวติดด้วยหมุนด้วยนะครับ แล้วก็ เหมือนกับแบบว่าเป็นแอ่งนะครับ น้ำไม่แห้งข้าวก็เลยไม่งอกนะครับ อันนี้ก็ได้ดำไปสองที่ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยมันเป็นเหมืองเก่าเนาะยาวไปถึงข้างหลัง แล้วก็ข้างในนี้ต้อมก็เก็บหญ้าบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นหญ้าเป็นที่ว่าเวลาปั่นกกมันยังคาอยู่มันก็เลยโตขึ้นมา เก็บหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะรอการอ่าใส่ปุ๋ยนะครับ อีกไม่นานเนาะอีกประมาณสองวันหรือสามวันเดี๋ยวรอดูก่อน นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่สภาพอากาศเนี่ยมันมืดๆครึมๆถ้าต้อมอยากจะให้อ่าอากาศเปิดไปก่อน แล้วก็น้ำนะครับอ่าเมื่อวานได้ปล่อยน้ำให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ที่อ่าพอจะใส่ปุ๋ยแล้วละลายได้นะครับ ต้อมจะไม่ใส่น้ำเยอะนะครับ ใส่ได้ประมาณห้าวันฉีดยาแล้วก็เดี๋ยวค่อยอัดน้ำเติมเอานะครับ แต่ก็ไม่อยากให้มันแห้งเลยนะ เดี๋ยวหญ้าขึ้น นะครับ เพราะว่ายังเลทอยู่ในช่วงอ่า เกือบสิบกว่าวันอยู่นะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ถึงเดือนต้อมจะไม่ปล่อยแห้งนะครับ คือการใส่ปุ๋ยรอบที่สองอ่ะต้อมถึงจะปล่อยแห้งประมาณสี่สิบวันหรือสี่สิบห้าวันเดี๋ยวต้องรอดูก่อน ว่าว่ายังไงนะเดี๋ยวต้องดูที่ข้าวด้วยนะครับ ก็ เมื่อวานได้เดินดูนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไหมมีครับ คืออ่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของตองหนึ่งตองหนึ่งกับอ่า เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ดเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แต่หอมฟุ้งเนี่ยอาจจะช้ากว่ากันนิดหน่อยนะครับลำต้นนะครับลำต้นช้ากว่ากันนิดนึงนะครับรากขาวนะครับรากขาวดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้อ่า เป็นตองหนึ่งนะครับ อันนี้ตองหนึ่งนะครับ ต้อมจะจกให้ดู นี่ครับ เห็นไหม รากขาวรากยาวนะครับ นี่ นี่ครับ ตองหนึ่ง สวยมากนะครับ นี่ เดี๋ยวรอใส่ปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวเขาจะพุ่งกว่านี้นะครับ นี่ลำต้นก็ถือว่ายาวอยู่นะครับ นี่ ข้าวสิบหกวัน อันนี้คือตองหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูอ่าซิสเนียหรือ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวนี้ต้อมให้ดู เพราะว่าต้อมได้ระบายน้ำมั่งแล้วเนาะ ระบายน้ำมั่งแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยหน่อย นี่ครับ นี่ รากยาวครับ รากยาว อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวก อ่า ซังตอซังที่เขาอ่าเขาเรียกว่าย่อยนะครับ นี่ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า หอมฟุ้งนะครับหอมฟุ้ง เดี๋ยวจะพาดูครับคือข้าว ข้าวแต่ละอ่าสายพันธุ์เนี่ยที่ต้อมดูนะครับเมื่อวานก็ดำด้วยแล้วถอดมาดูเนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะเดินดีเดินแล้วก็รากนี่ขาว นะครับรากขาวดีมากเลยนะครับแสดงว่าย่อยสลายเนี่ยที่ต้อมใช้ของลุงตี๋เนี่ยได้ผลดีมาก นะครับถึงอ่าถึงรากขาวนะครับแล้วก็อ่าสวยรากยาว นะครับเป็นแบบนี้นี่เองขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ถ้าใส่ปุ๋ยจะขนาดไหนนะครับ อันนี้อ่า หอมฟุ้งนะครับเห็นว่าต้นเขาก็จะเรียวหน่อย นะครับจะเล็กกว่าเดี๋ยวต้นจะถอนมาให้ดู ต้นจะเล็กกว่านะครับแต่ นี่ครับ ขาวเหมือนกัน นี่ นะครับ อันนี้เป็นหอมเก้าแปดหรือหอมฟุ้งนะครับนี่ นี่ครับอายุสิบหกวันวันนี้วันที่สิบหกพอดีนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่รากขาว นะครับ ตอนนี้ต้องเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ไปดูกันอีกทีนึงเนาะว่าจะเอาวันไหนก่อนเพราะตอนนี้ต้องระบายน้ำให้เหลือน้อยๆหน่อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยเพราะจะได้ประสิทธิภาพที่สูง นะครับนี่ตองหนึ่ง นะครับเมื่อวานเดินไล่เก็บแบบเป็นกกมากแล้วก็ซ่อมแซมนิดๆหน่อยๆนะครับก็พอได้อยู่เดี๋ยววันนี้จะเอาเหลืออีกข้างริมนู้น เพราะว่าน้ำข้างเคียงตอนต้อมฉีดคุมเลนนะเขาเขาซึมมาเขาอัดน้ำเยอะ ข้างข้าวข้างๆก็ไม่ค่อยอย่างนี้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะไปซ่อมสักอีกสักหน่อยนึง นี่ครับ นี่ ตองหนึ่งนะครับนี่นี่ก็ตองหนึ่ง คือตอนนี้สายพันธุ์ข้าวทำได้หมดครับอยู่ที่ เทคนิคการฉีดยาใส่ปุ๋ยอยู่ที่แปลงนาดินของเราว่ามีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับคือถ้าดินเราทำตลอดไม่บำรุงดินหรือไม่ดูแลดินนะ อ่าไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็เหมือนกัน นะครับมันก็อาจจะ มีการที่ว่าข้าวไม่โตข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับนี่เดี๋ยวต้อมจะเทียบให้ดู นะครับ หอมฟุ้ง ตองหนึ่งนะครับนี่อันนี้ตองหนึ่ง แล้วก็ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด หรือซีซิเนียนี่ครับ ใกล้ๆเคียงกันนะลำตรงลำต้นเนี่ยครับดูดิ ใกล้เคียงกันนะครับสามตัวเนี่ย อ่า นี่ครับหอมฟุ้ง นะครับ แล้วก็ตองหนึ่ง ซีซีเนี่ย เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด ก็เดี๋ยวรอใส่ปุ๋ยเดี๋ยวต้อมจะอัปเดตปุ๋ยเนาะเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ที่ว่าจะใช้ใช้สูตรไหนเพราะเห็นพี่ๆเข้ามาสอบถามเดี๋ยวต้อมจะให้ดูนะครับ อีกไม่เกิน สองสาม วันนี้นะครับอันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนนี้พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้ง หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลยนะครับ หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube แล้วฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สาวน้อยเกษตรตองแปด นะครับ ก็ฝากช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก